ทองคำยังเป็นทรัพย์สินกันเงินเฟ้ออยู่ไหมนะครับหลังจากที่แบบว่าดอกเบี้ยต่ำอัดฉีดกระจุยกระจายแต่ราคาก็ยังร่วงระนาวจะเป็นไงผมจะเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
ที่เป็นคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยถึงเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนไปด้วยกันครับวันนี้จะนำเสนอคอนเทนต์เกี่ยวกับทองคำอีกแล้วนะครับหลังจากที่แบบว่าราคาเนี่ยร่วงกันระนาวเลยนะครับแล้วคนหลายคนจะตั้งคำถามว่าเอ้าไหนว่าเงินเฟ้อไงไหนว่าจะอัดฉีดไหนว่าจะกระตุ้นเงินเฟ้อแต่ทำไมทองคำก็ยังร่วงอยู่แล้วอย่างนี้เนี่ยทองคำจะเป็นทรัพย์สินป้องกันเงินเฟ้อได้เปล่ากูรูจะมีความคิดยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับซึ่งนี้จะนำมุมมองความคิดเห็นของกูรูท่านหนึ่งนะครับซึ่งชื่อว่า Robo Ticker นะครับก็เป็นผู้ก่อตั้ง independentspeculator.com นะครับแล้วก็เป็นอดีตนักวิจัยของทาง Crazy Research ในช่วงปี 2004 ถึง 2018 นะครับและทำผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 18.5% ต่อปีครับก็เป็นกูรูที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องของสินค้าโภคภัณฑ์นะครับซึ่งคำถามแรกเนี่ยพี่กองก็ได้ถามตอบเลยว่าเฮ้ยแล้ว gold กับ inflation นะเงินเฟ้อทำไมผู้คนยังเทขายทองอ่ะทั้งที่แบบว่าหลายคนก็รู้ว่าคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะมาอย่างแน่นอนนะครับซึ่งโรโบเนี่ยก็บอกว่าทองคำเนี่ยเป็นทรัพย์สินนะครับเป็นสินทรัพย์ที่ประกันป้องกันเงินเฟ้อมานับหลายพันปีเลยนะอย่างที่คนเข้าใจแหละแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นต่อไปครับแต่พอมาในช่วงนี้นี่นะครับเรื่องของอัตราการเกิดเงินเฟ้อเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นจริงนะครับแต่หมายถึงว่าคนเนี่ยคาดการณ์การเกิดเงินเฟ้อทำให้ตอนนี้อยู่ในช่วงที่แบบเงินฝืดครับและเงินเฟ้อจริงๆเนี่ยยังไม่กลับมาครับหากจะวัดเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อจริงๆเนี่ยนะครับก็ต้องมีดัชนีตัวนึงชื่อว่า CPI หรือว่า Consumer Price Index นั่นเองครับหมายความว่าผู้คนคาดการณ์ไปนั่นแหละแต่ตัว CPI เนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อแท้จริงเนี่ยมันยังไม่มาเลยครับซึ่งหากไปดูใน TIPS ETF นะครับหรือว่าพันธบัตรป้องกันเงินเฟ้อเนี่ยนะฮะก็จะเห็นภาพว่าเฮ้ยไอ้มูลค่าหรือราคาเนี่ยมันยังไม่ได้สูงขึ้นเลยครับหากมองดูเนี่ยหมายความว่าจริงๆแล้วเงินเฟ้อยังไม่ได้เกิดขึ้นเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะ TIPS bond เนี่ยก็คือเป็นพันธะที่เอาไว้ hedging เงินเฟ้อถ้าคนคิดว่าเงินเฟ้อเนี่ยเขาก็จะไปซื้อตัวนี้เอาไว้นะครับแล้วพอเงินเฟ้อจริงๆเนี่ยอันนี้ก็จะกำไรไปด้วยเห็นภาพใช่ไหมครับซึ่งทางนายโรโบได้บอกต่อไปนะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยเรื่องของทิปเนี่ยนะครับหรือว่าประกันเงินเฟ้อเนี่ยนะครับกับราคาทองคำเนี่ยมันจะค่อนข้างล้อไปในทิศทางเดียวกันครับดูจากกราฟเนี่ยนะครับ correlation เนี่ยหรือความล้อกันเนี่ยเอ้ยมันแทบจะเป็นกราฟเดียวกันเลยนะเห็นไหมฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยครับทางทิปเองเนี่ยก็ร่วงถูกไหมฮะแล้วก็ทองคำเองก็ร่วงเหมือนกันครับก็ชัดเจนครับไปในทางเดียวกันและเงินเฟ้อเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นครับดังนั้นถ้าตอบคำถามแรกก่อนเลยเนี่ยถามว่าทองคำยังประกันเงินเฟ้อได้อยู่ไหมประกันได้อยู่นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเงินเฟ้อมันไม่มีมันน้อยครับมันฝืดซะส่วนใหญ่ครับแต่ทางกลับกันเนี่ยเรื่องของอัตราผลตอบแทนของพันธบัตร10 ปีเนี่ยมันเริ่มดีดกลับมาแล้วนะครับหมายความว่า bond yield เนี่ยนะครับมันเริ่มมี แนวโน้มที่เป็นบวกมากขึ้นเนี่ยก็เลยถูกตั้งคำถามว่าวันนี้เนี่ยถ้าเงินยังเฟ้ออยู่เนี่ยนะฮะทองคำก็ยังไม่ค่อยขึ้นหรอกครับ แต่พันธบัตรเนี่ยนะครับมันได้รับผลตอบแทนแล้วไงซึ่ง2อันเนี้ยมันก็สามารถเขาเรียกว่าได้ประโยชน์จากเงินเฟ้อได้เหมือนกันในมุมของพันธบัตรเนี่ยถ้าเงินเฟ้อมากๆเนี่ยนะครับผลตอบแทนพันธบัตรก็ต้องสูงถูกไหมแต่ในมุมของทองคำเนี่ยถ้าเงินเฟ้อมากๆเนี่ยทองคำไม่มีปันผลอะไรทองคำไม่ได้ออกลูกออกหลานดังนั้นทองคำจะมีผลตอบแทนก็เรื่องของราคาที่เติบโตขึ้นครับแต่ถ้าหากมองดูราคาทองคำเนี่ยมันต่ำลงไปเรื่อยๆเนาะแต่กลับกันเนี่ยในตัวของพันธบัตรเนี่ยผลตอบแทนมันสูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ยมันก็ไม่แปลกอะไรครับที่คนจะเลือกที่จะถือพันธบัตรมากกว่านะครับเพราะว่ามันได้เต็มๆอ่ะหนึ่งคือเงินเฟ้อไม่มีถูกไหมฮะสองคือดอกเบี้ยสูงด้วยเนี่ยมันได้2เด้งเลยนะครับพิธีกรได้ถามต่อไปนะครับว่าจริงๆเนี่ยหลายคนก็สงสัยไงว่าทองคำเป็นทรัพย์สินป้องกันเงินเฟ้อนะแต่หากดูจริงๆเนี่ยในตลาดหุ้นเนี่ยดูจะได้รับผลตอบแทนนะเมื่อเทียบกับการอัดฉีดเงินเฟ้อมากกว่าอีกนะครับเพราะว่าลองทำกราฟจริงๆเนี่ยอัดเงินเท่าไหร่เงิน QE อะไรเงี้ยหุ้นเนี่ยรับแรงกระเพื่อมจากเงินที่อัดฉีดมาเนี่ยชัดเจนกว่าทองคำอีกนะครับและอย่างหนึ่งวันนี้เนี่ยก็มีทรัพย์สินหลายตัวอย่างเช่นเรื่องของบิตคอยน์ด้วยเนี่ยอย่างนี้ทองคำจะได้รับผลประโยชน์อีกไหมหรือแม้กระทั่งว่าถ้ามันจะกลับมามันกลับมาเพราะอะไรนะครับซึ่งนายโรโบเนี่ยนะก็ได้พูดบอกว่าศัพท์เขานะที่เขาแบบว่าได้ research มาหลัก50 ปีในช่วงระยะของทองคำเลยเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งทำให้ทองคำเนี่ย impact ที่สุดกับทองคำนะไม่ใช่เรื่องของสงครามไม่ใช่เรื่องของบิตคอยน์หรือว่าราคาน้ำมันอะไรแต่มันคือเขาเรียกว่า real yield ครับคำว่า real yield หรือว่าผลตอบแทนที่แท้จริงเนี่ยนะครับหมายถึงว่าโอเคดอกเบี้ยนะหักกับเงินเฟ้อเนี่ยนะครับถ้ามันเป็นบวกสูงเนี่ยทองคำจะถูกกดดันครับเพราะอย่างที่รู้กันว่าทองคำเนี่ยมันไม่ได้ออกลูกออกหลานถูกไหมครับถ้ามันไปถือทรัพย์สินอื่นๆที่ได้รับปันผลดอกเบี้ยที่ดีกว่าคนจะไปทางนั้นครับแต่ถ้ากลับกันครับ real yield หรือ real rate เนี่ยนะครับดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยติดลบหรือในแดนลบเนี่ยนะครับหมายความว่าเงินเฟ้อเนี่ยยังมีมากกว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับก็จะทำให้ทองคำเนี่ย perform เป็นบวกได้ดีขึ้นครับซึ่งทางนายโรโบเนี่ยนะครับก็ได้เอากราฟมาให้ดูนะครับก็เป็นกราฟที่แบบว่า อดีต 50 ปีระหว่าง rate นะครับกับทองคำตั้งแต่ในปี 1970 ถึงปัจจุบันนะครับ ก็สีส้มตรงนี้ครับเป็น real rate นะครับหรือเป็นอัตราที่แท้จริงเนาะเมื่อหักเงินเฟ้อแล้วนะครับจะเห็นภาพว่าในช่วงปี 1980 ช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่แบบว่าเฮ้ยทองคำเนี่ยก็ราคาร่วงลงมาเรื่อยๆเลยนะและซึมยาวเป็นหลัก 10 ปีนะครับแต่หากดูจริงๆเนี่ยมันเป็นช่วงที่ real rate เนี่ยนะครับอยู่ในแดนบวกเห็นไหมอยู่ในแดนบวกฝั่งนี้นะครับพอเป็นบวกปุ๊บมันก็กดดันทำให้ถืออย่างอื่นเนี่ยดีกว่านะครับแต่หากมองจริงๆตอนช่วงประมาณปี 2000 ขึ้นไปเนี่ยครับช่วง real rate เนี่ยครับเป็นช่วงที่ติดลบครับ real rate เนี่ยติดลบถูกไหมฮะหมายความว่าดอกเบี้ยแท้จริงเนี่ยมันต่ำกว่าศูนย์เนี่ยทำให้เป็นขาขึ้นของทองคำอีกรอบหนึ่งนะครับเห็นไหมฮะพอต่ำๆสีส้มปุ๊บทองคำมันก็เป็นบวกเยอะและตอนนี้เนี่ยถามว่าreal rate เนี่ยขึ้นไหมมันก็ขึ้นจากเดิมนะครับแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในแดนลบอยู่ดีครับซึ่งถ้ามาซูมใกล้ๆก็จะเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับทางนายโรโบเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าเฮ้ยจริงอยู่มันขึ้นนะแต่มันยังขึ้นแบบ ยังติดลบอยู่เลยนะ แล้วอย่างนี้เนี่ยทำไม Mister Market นะครับหรือว่าตลาดเนี่ยกลับมองว่า อ๋อ real rate กำลังจะขึ้นแล้ว ทองคำร่วงกันเถอะ แต่จริงๆสำหรับเขาเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ make sense เลยครับ ก็ไม่รู้ว่านายโลโบเนี่ยนะครับพูดเอาใจสายทองคำหรือเปล่านะครับเนี่ยจะเอาใจช่องนี้หรือเปล่านะครับ แต่เขาก็บอกชัดเจนแล้วว่าถ้าตราบใดที่ real rate เนี่ยนะครับยังอยู่ในแดนลบอยู่เนี่ยก็ยังเป็นขาขึ้นของทองคำอยู่นะครับ และเขาก็มองว่ายังไงเนี่ย real rate ก็ยังติดลบต่อไปครับ เอาจริงเนี่ยเรื่องคำถาม real rate เนี่ยก็เป็นคำถามที่ยอดฮิตเหมือนกันนะว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ไหมที่อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยนะครับผลที่แท้จริงเนี่ยมันจะเป็นบวก แล้วทำให้ทองคำร่วงยาวๆไปเลยนะครับซึ่งในบทวิจัยของเขาเนี่ยนะครับผมไฮไลท์มาให้เนี่ยเขาบอกว่าเขามั่นใจมากๆนะครับว่า inflation หรือเงินเฟ้อเนี่ยยังไงก็จะเกิดขึ้นแน่นอนครับยังไงเนี่ย real rate ที่แท้จริงยังไงมันก็ต้องเข้าสู่แดนลบครับเพราะว่าเรื่องของการตกงานเรื่องของ productivity เนี่ยยังถือว่าตกต่ำมากๆครับและถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับอย่างที่นายโรโบบอกเนี่ยนะครับในระยะยาวแล้วต่อไปเนี่ยเงินเฟ้อก็ต้องเกิดขึ้นแน่นอน และทำให้ real rate เนี่ยติดลบนะครับและเป็นขาขึ้นทองคำอาจจะ perform ได้ดีครับพี่วันนี้ถามต่อไปนะครับว่าเออแล้วตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยเอ้ยทองคำมัน discount ร่วงกันเยอะเลยนะ เหมือนตลาดจะไม่ได้เห็นด้วยกับคุณเท่าไหร่นะคุณโรโบนะครับโรโบเนี่ยก็บอกต่อไปนะครับว่าเอาจริงๆนะกับเขานะเขามองว่าโอ้โหราคาเนี่ยเป็นราคาที่ discount นะเป็นเหมือน on sale เลยนะครับเขาพูดให้ลองย้อนกลับไปในปีที่แล้วครับในก่อนเกิดโควิดเนี่ยนะครับในช่วงที่ทองคำเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็ย่อเหมือนกันนะครับคือมันก็ย่อทุกทรัพย์สินแหละครับทั้งหุ้นเอ่ยทั้งนู่นนี่นั่นเอ่ยคนเทขายทุกทรัพย์สินเพราะว่า panic เรื่องของโควิดถูกไหมฮะแต่ถ้าเป็นนักลงทุนในช่วงนี้เขาบอกว่ามันเป็นช่วงที่คุณควรซื้อทองคำครับเพราะอะไรครับทองคำเหมือนเป็น safe haven นะครับแล้วพอสุดท้ายเนี่ยมันร่วงมาอย่างหนักหน่วงอ่ะคนต้องวิ่งเข้าหาทองคำแต่ถ้าทองคำมันราคา discount เฮ้ยนั่นแหละควรเข้าครับแล้วเขาก็มองตอนนี้เนี่ยทองคำราคาร่วงถูกไหมมันก็เป็นช่วงที่คล้ายกับช่วงปีที่แล้วที่มันย่อลงมาแรงๆเพราะว่าคนเทขายเนี่ยแต่ถ้าเขาคือมันเป็นการ discount นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับก็แอบแซวนะว่าเฮ้ยปกติของเซลล์อะไรเนี่ยยังแอบไปซื้อกันเพียบเลยนะของลดราคาเข้าซื้อเพียบ แต่วันนี้เนี่ยทองคำเซลล์1,700เนี่ยนะครับทำไมรีบเทหนีกันล่ะครับ ซึ่งส่วนตัวเขาเนี่ยก็ยังมองว่าทองคำมีทิศทางที่เป็นบวกอยู่นะครับ แล้วก็บอกว่าจะเตรียมเงินสดในการเก็บทองคำในราคาที่เหมาะสมนะที่ discount อย่างนี้ต่อไป เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็มองว่าเงินเฟ้อเนี่ยก็กลับมา แต่ก็เขาก็งงเหมือนกันว่าเออขายทำไมอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่านายโรโบเนี่ยจะพาเพื่อนๆช่อง Kim Property ไปดอยหรือเปล่านะก็ลงทุนด้วยใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับก็มาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าว่าคุณรับความรู้ได้เห็นอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นคือนายโลโบเนี่ยก็บอกชัดเจนว่าสิ่งที่ทำให้ Impact นะครับต่อราคาทองคำตลอดระยะเวลาเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของ real rate นะครับอัตราผลตอบแทนที่แท้จริงนะครับก็คืออัตราดอกเบี้ยนั่นแหละลบด้วยเงินเฟ้อนะครับถ้าเงินเฟ้อมันเยอะกว่าเนี่ยนะครับยังไงทองคำเนี่ยนะฮะก็เป็นขาขึ้นอย่างแน่นอนจากประวัติศาสตร์ 50 หลายร้อยปีก็เห็นกันชัดมากขนาดนั้นนะครับ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างแปลกนิดนึงครับ เป็นช่วงที่เงินเฟ้อเนี่ยถูกคาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นนะครับ คนก็รู้แหละว่าเงินเฟ้อเกิดขึ้นนะฮะ ก็เลยทำให้เทขายพันธบัตรมาเนาะทำให้ อัตราดอกเบี้ยพันธบัตร 10 ปีเนี่ยนะครับก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าเงินเฟ้อหรือตัวค่า CPI เนี่ยนะครับมันยังไม่ได้กลับมาไงทำให้อารมณ์ตอนนี้เป็นเหมือนแบบว่าเงินฝืดอยู่นะครับเงินยังไม่เฟ้อและดอกเบี้ยสูง คนก็โอ้เงินฝืดเงินก็แปลว่าเงินมีค่าถูกไหมฮะดอกเบี้ยสูงอีกโอ้โหสองเด้งเลยก็เลยย้ายเงินไปทางนั้นซะมากกว่าครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนายโรโบเองก็ยังมองว่าทิศทางทองคำต่อเงินเฟ้อเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มี correlation กันไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะถ้าไงเงินเฟ้อกลับเนี่ยทองคำก็เป็นทรัพย์สินที่ประกันเงินเฟ้อมาหลายพันปีอะยังไงมันก็กลับมาอยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็บอกว่า 1,700เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงลดราคานะมันเหมือนช่วงตอนปีที่แล้วนะครับเดือนมีคอนะครับมีนาคมนะครับเป็นช่วงที่แบบ panic ขายกันหมด ถ้าเข้าใจก็อาจจะเข้าซื้อทองคำในช่วงนั้น แล้วก็ทองคำก็กลับขึ้นมาเป็นบวกนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องใช้วิจารณญาณเนาะครับก็ไม่รู้ว่านายโรโบเนี่ยเก่งมาจากไหนนะครับ แต่ก็กลัวเพื่อนๆจะติดดอยกันนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณการลงทุนนะความลงทุนเป็นสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบเองนะครับ ใช้ความรู้ความเข้าใจที่คุณมีนะ ไม่ได้ฟังนายโรโบแล้วไปซัดตามนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นึงกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับและใครอยากจะฟังความรู้ห้องเรียนวงในที่ผมไปซื้อ research จากต่างประเทศเนี่ยโอ้โหโดยรวมแล้วเป็นแสนต่อปีแล้วนะ ถ้าคุณอยากจะได้รู้เนี่ยผมมาอ่านมาแปลให้ฟังมีทีม research ให้เนี่ยหลัก10 คลิปต่อเดือนเนี่ยนะครับถือว่าคุ้มค่ามีกราฟอะไรให้เรียบร้อย สมัครห้องเรียนวงในมาเลยนะครับ กดข้างล่างเนี่ยข้างๆชื่อผมที่เขียนว่าสมัครเนี่ยเพราะว่าจอยนะ เพียงแค่ 150 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองครับ ก็ลองดูครับไม่ชอบก็เอาออกได้ครับ110 บาทไม่เดือดร้อนอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบและเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.